สวัสดีครับ พบกับผมอีกแล้วนะครับ เตือนภัยออนไลน์ คลิปนี้จะมาเล่าเคสที่ผู้เสียหายเขาประสบมานะครับ ผู้เสียหายเขา เช่าพระ นะครับ ได้ทำการเช่าพระ องค์ที่หนึ่ง เมื่อตกลงราคาเสร็จสรรพแล้ว มิจฉาชีพก็ส่งพระมาให้ ส่งมาจริงๆนะครับ ส่งรายละเอียดการส่งไปรษณีย์ เลข number การส่งส่งมาให้ผู้เสียหายหมด ผู้เสียหายก็เชื่อใจว่ามีการส่งพระมาให้จริงๆ เสร็จแล้วในระหว่างที่รอชิ้นที่หนึ่งเนี่ย มิจฉาชีพก็จะหลอกขายชิ้นที่สอง เมื่อผู้เสียหายเห็นว่าชิ้นที่หนึ่งส่งมาให้แล้ว มีหลักฐานการส่งแล้ว ก็เกิดความเชื่อใจ ก็เลยทำการสั่งซื้อ สั่งบูชาชิ้นที่สอง เสร็จแล้วก็รอนะครับ รอว่าเมื่อไหร่ สินค้าสองชิ้นนี้ พระสององค์นี้จะมาถึง สรุปแล้ว มันก็ไม่มาสักทีนะครับ อันนั้นก็ ปิดสื่อหายไป แล้วเขากลับไปตรวจเช็คอีกทีนึง ก็ไม่มี ว่ามีสินค้ามาหาตัวเอง ไปเช็คดูดีๆแล้วบ้านเลขที่ก็ผิดอะไรประมาณนี้ครับ กลายเป็นว่าถูกหลอกสองครั้งนะครับ กรณีแบบนี้ก็ ให้ศึกษาไว้นะครับว่า มันมีการหลอกแบบนี้ หลอกให้เราเชื่อใจว่าเออมีการส่งสินค้ามาให้จริงๆ เพื่อที่จะได้หลอกครั้งที่สองนะครับ ให้ จำไว้นะครับว่า เคสแบบนี้มันก็มีนะครับ เตือนๆกันไว้นะครับ เหมือนเดิมครับคาถาของผม อย่าเชื่อ อย่ากลัว อย่ารีบ อย่าโลภ แล้วก็อย่าโอนครับ ท่านจะปลอดภัยจากมิจฉาชีพออนไลน์ครับ เตือนภัยออนไลน์ สวัสดีครับ